อันดับที่ 3 Loki เป็นผู้เก่งกาจในด้านการใช้กลลวง Loki ไม่ใช่ตัวละครที่มีพละกำลังในการต่อสู้เหมือนเทพองค์อื่นๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขาต่อสู้และเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้งคือ ทักษะการใช้เวทมนต์และเล่ห์เหลี่ยมของเขา ในการพูดจาหวานล้อมต่างๆ นานา ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้เขาเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เท่านั้น แต่มันยังสามารถสร้างปัญหาและความปั่นป่วนให้กับเหล่าเทพต่างๆ รวมถึงอาณาจักรของเขาด้วย อันดับที่ 2 พลังและความสามารถของ Loki จากที่กล่าวไปแล้วในเบื้องต้น Loki นั้นมีเชื้อสายของเผ่าพันธุ์ยักษ์ จึงทำให้เขามีสภาพร่างกายที่ทนทานต่อการบาดเจ็บได้มากกว่าเทพและเผ่าพันธุ์อื่นๆ มีอายุขัยที่ยืนยาว และไม่เจ็บป่วย โดย Loki นั้นมีพลังที่โดดเด่นคือการสร้างภาพลวงตา แปลงร่างเป็นสัตว์ หรือปลอมตัวเป็นบุคคลอื่นๆ นอกจากนี้เขายังเชี่ยวชาญในการใช้ดาบ แส้ หอก สามง่าม